สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะ สวัสดีชาวเกม American Truck Simulator นะครับ วันนี้ผมมี mod อ่าเป็นรถ อ่ารัสเซียหรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เป็นรถอ่าคล้ายๆรถทหารเนาะ ก็เป็นสายวิบากนะครับ เป็นยางวิบากนะครับ เครื่องยนต์มีตั้งแต่ หนึ่งร้อยหกสิบ ถึงอ่าหกร้อย นะครับ เอช พี นะฮะ ก็ มีตกแต่งภายในมาด้วยนะครับ นิดนึงนิดนึงนะฮะก็มี คนนั่งข้างๆมาด้วยนะครับก็หนึ่งคนนะ <laughs> แล้วก็มีไฟฉุกเฉินแล้วก็คันนี้สวยเลยนะครับมีเขาเรียกว่าติดวินด้วยนะฮะติดวินด้วยนะฮะวินด้านหน้าตรงนี้นะครับแล้วก็แต่งไฟด้านหน้าด้วยได้ด้วยนะฮะเดี๋ยวผมจะเปิดไฟให้ดูโอเค มันไม่ติดหมดก็กด เอฟ สี่ ฮะกด นี่นี่ติ๊กให้หมด นี่มันจะเปิดหมดเลยนะครับ นี่นะ บ่ะนะครับออกหมดเลยนะครับสว่างแน่นอนนะครับ ก็เสียงคันนี้ใช้ได้นะครับไม่บั๊กนะครับไม่บั๊กไม่อะไรเลย ใช้งานได้ปกติเลยนะครับแต่เวลาดับเครื่องมันจะมีเสียงปื้อ อันนี้ผมถอดเอาฝากระโปรงตรงนี้ออกนะฮะอ่าฝากระโปรงอุ้ยเมาส์ไวไปไหน นี่นะครับถอดออกจะเห็นเครื่องเลยนะครับโชว์เครื่องครับผม <laughs> หล่อมากคันนี้นะครับก็ วิธีติดตั้งและดาวน์โหลดก็ไปดูกันเลยนะครับสำหรับ คลิปนี้นะครับโอเคครับไปดูกันเลยครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับก็วิธีดาวน์โหลดนะฮะทำตามผมได้เลยนะครับผมแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับใต้ description เลยนะครับ ขนาดไฟล์ก็ห้าสิบเจ็ดเมกะบิตนะฮะกดปุ่มสีเหลืองตรงนี้ กดยากนิดนึงนะ โอเค ทีนี้มันเป็นไฟล์ .zip นะฮะเดี๋ยวเราต้องอาจจะได้แตกไฟล์หรือเดี๋ยวดูก่อนนะครับอ่ะแสดงในโฟลเดอร์เดี๋ยว โอเคเราใช้ไฟล์ข้างในนะครับที่เป็น .scs นะฮะ ทีนี้เบราว์เซอร์ของเราก็ปิดออกไปก่อนนะครับทีนี้เปิด โฟลเดอร์ mod ขึ้นมาฮะผมแล้วก็ไปตรง document ครับไปตรง American Truck ไปตรง mod ครับ แล้วก็เปิดโฟลเดอร์ดาวน์โหลดนะฮะที่เราเราโหลดมาเมื่อกี้นะครับแล้วก็ดับเบิลคลิกเข้าไปมันเป็น ข้างในเราต้องใช้ไฟล์ข้างในนะครับไม่ใช่ ไฟล์ zip นะครับไม่ลากใส่นะครับแล้วก็ดับเบิลคลิกเข้าไปใช้ เอส ซี เอส ที่อยู่ข้างในนะครับ โอเคเรียบร้อยแล้วนะฮะทีนี้ก็เข้าเกมได้เลยครับคุณผู้ชมครับมาดูว่ารถคันนี้มันจะแต่งได้เยอะได้น้อยแค่ไหนนะฮะ อ่ะทีนี้นะครับไปเลือกโปรไฟล์สักโปรไฟล์หนึ่งแล้วกันนะครับผมเอาโปรไฟล์นี้แหละนะฮะ อ่ะ นี่นะครับ Sish อ่านว่า Sish หรืออ่ะไม่ใช่ Sish ดิ เอออ่านไม่ได้หรอก ผมอ่านไม่เป็น เออแล้วก็ ผมจะไม่ใส่ตกแต่งภายในนะผมจะ ใส่เฉพาะตัวมันไปเลยนะฮะ อ่ะทีนี้ เข้าเกมเลยครับ อ่ะทีนี้ไปตรง Truck Dealer ครับผม ไปตรง Asset Modular นะฮะ Asset Modular นะฮะ นี่นะครับขึ้นมาละนะฮะ มันอ่านว่ายังไงเนี่ยผมอ่านไม่เป็นจริง เออ ห้าเจ็ดศูนย์ เอ็กซ์ แอล นะครับอ่ะก็ลองกด Customize เออลองกดแต่งดูนะครับ ช่วงล่างมีหกคูณหก มี High อ๋อ แล้วก็ บี ดี เอฟ อันนี้น่าจะเป็นสิบล้อได้นะคุณผู้ชม ใช่ไหม นั่นแหละ ใช่แล้วนะครับ คล้ายๆรถในสปินท้ายเลย <laughs> อ่า ผมแต่งเป็น หกคูณหก ธรรมดาแล้วกันเนาะ เครื่องยนต์ครับ มาดูเครื่องยนต์ฮะ มีตั้งแต่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ หรือเปล่า น่าจะใช่เนาะ ถึง หกร้อย นะครับ ผมจะใส่ สองร้อย ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้ามันไม่มีเสียงเนี่ย เดี๋ยวเรา เราค่อยมาเปลี่ยนนะครับ โอเคเนาะ หก สปีดนะครับ มี หก สปีด แปด สปีด แล้วก็ สิบสอง สปีด นะครับ เยอะสุดน่าจะ สิบสอง นะฮะ ผมเอาเดิมๆไปก่อนนะครับ อ่ะ มาดูภายในครับ ภายในนี่เหมือนเขาจะแต่งมาเรียบร้อยนะ สีครับคุณผู้ชมมาดูชุดสีบ้าง ผมเพิ่งสังเกตเห็นว่าตรงนี้มันโล่งเลยเนี่ย <laughs> ไม่ได้สังเกตเลย Yellow ฮะ Red ครับ Blue ขาว สีเกรย์ สีกรีน เขียว อืม Black มีให้เลือกไม่เยอะนะ ผมเอาเป็น Metallic แล้วกันนะครับ Metallic มันดูแบบเงาเงานะคุณผู้ชม นี่ ดูความเงาตรงนี้นะฮะ เงาแวบเลยนะครับ ผมจะใช้เป็นรถทหารออกเป็น มันเป็นรถทหารเนาะ คันนี้ก็ออกเป็นแบบ เขียวเขียวนิดนึง อ่า เขียวออก ดำๆนิดนึงนะฮะ โอเค เงาตรงนี้ เอาให้พอดีแล้วกัน แล้วก็ตรงนี้ผมจะเอาเป็นสีออก อ่า ส้มๆนิดนึง เออ สีเขียวเงาสีส้ม มันไม่ ไม่ ไม่สวย ไม่สวย เอาเป็นเงาสี แดงแล้วกันนะฮะ แดงๆนิดนึงนะฮะ นี่เงาสีแดงนะฮะ <laughs> อ่ะ มาดูแต่งอะไรได้บ้างนี่ ตรงนี้คือแบมเบอร์ กันชนนะครับ เป็นภาษา รัสเซียหรือเปล่านะครับ รถคันนี้น่าจะสัญชาติรัสเซียนะ <laughs> ใส่ไฟได้ด้วยนะครับ มีไฟให้เลือกหลากหลายรูปแบบเลย ไฟขนาดเล็กขนาดใหญ่นะครับ เออสวยดีนะ ผมเอาแบบ วี ห้า แล้วกันนะครับ โอเค ประมาณนี้ อันนี้ก็ไฟนะ โอ้จะเยอะไปไหน ผมใส่แค่สองอันก็พอเนาะ อ่ะ มาข้างบนตรงนี้ฮะ อ๋อ ตรงนี้นะครับ ครอบ ครอบไฟตรงนี้ครับ เออ ทำให้ดุขึ้นนะ อันนี้ฝาตรงนี้ก็จะใส่หรือจะเปิดก็ได้นะครับ ผมว่าเปิดโชว์ก็เท่เหมือนกันนะ <laughs> ยางล่ะครับ เออ มีสองแบบนะ หรือเปล่า โอเค สองแบบ เออ แบบนี้ก็สวยนะ แบบที่สองเนี่ย มันน่าจะแต่งไม่ได้แล้วล่ะ โอเค น่าจะตายตัวมันเลยตรงนี้ ประมาณนี้เนาะ ข้างบนตรงนี้ล่ะคืออะไร ธงเหรอ ใส่ไม่ได้ครับ ถ้าขึ้นแดงๆอย่างนี้มันจะอาจจะบั๊กก็ได้นะคุณผู้ชม เนาะ ปัง โอ้ ของแต่งไม่ ไม่ค่อยเยอะนะ เฮ้ย บาร์ตรงนี้เหรอ เออ สวยดีนะ วี หนึ่ง ผมกลัวบั๊กมากเลยอันเนี่ย แต่ก็จะลองใส่ดูนะครับ ไฟใหญ่มาก ใส่ วี หก เข้าไป โอเค ประมาณนี้นะฮะ น่าจะหมดแล้วนะคุณผู้ชม ผมลองหมุนๆดูละ ของแต่งมันนิดเดียวเองนะฮะ แล้วก็มาดูภายในสักนิดนึงนะครับ พวงมาลัยล่ะ แต่งไม่ได้นะ เออ <laughs> แต่ใส่ที่จับตรงนี้ได้ เออ Navigator นี้เราต้องมี ดี แอล ซี ภายในนะครับ ก็ถ้าไม่มีก็อย่าไปติ๊กนะฮะ รับรองว่าเด้งแน่นอนนะครับ เออ อ่ะ ตรงนี้ล่ะ แก๊สตรงนี้ใส่ไม่ได้ อันนี้ก็ใส่ไม่ได้นะครับ ถ้าขึ้นอย่างนี้มัน มันอาจจะเด้งก็ได้นะครับ นี่นะฮะ ความจริงมันแต่งได้เยอะนะ ถ้าเรา เราน่าจะใส่มอดตกแต่งภายในมาด้วยเนาะ ถ้าใส่ซิดเมกาแพ็คมาก็น่าจะใส่ได้ เออ อันนี้มีมอดคนนั่งข้างมาให้ด้วย อันนี้เป็นของรถเลยนะเนี่ย มอดตัวเนี้ย อืม แต่ไม่รู้ว่าจะบั๊กหรือเปล่านะ แต่ถ้าไม่ขึ้นอย่างเงี้ยบั๊กแน่นอน ผมเอาเป็นเจ๊คนนี้แล้วกัน <laughs> หมดหรือยังครับ น่าจะหมดแล้วล่ะนะฮะ อ่ะ หมดละคุณผู้ชมลองซื้อดูนะครับ มาลุ้นกันว่าจะได้หรือจะเด้งเนี่ย ได้หรือเปล่า ได้หรือเปล่า ทีนี้ลองกดไลค์ดู เคยได้นะ เสียงไม่บั๊กด้วยนะคุณผู้ชม แต่ว่ากระจกบั๊กนะ <laughs> ได้อยู่ เออ ไฟฉุกเฉินก็ออกนะ เปิดไฟหน้าหน่อย ได้นะ ได้ได้ได้ หล่อมาก ปัง โห เสียงดับเครื่องใช่ไหมเนี่ย มันช่างเหมาะกับเส้นทางวิบากเหลือเกิน เอ่อ ผมจะลองไปแต่งดูหน่อยนะ อยากลองเปลี่ยนเครื่องดูครับคุณผู้ชม ผมอยากรู้ว่าเสียงเครื่องอื่นๆเนี้ยมันจะเป็นยังไงนะฮะ ผมอยากลองเปลี่ยนดู เมื่อกี้เราใส่เครื่องตัวนี้ไปนะ เอ่อ เดี๋ยวเราลองใส่เป็น หกแปดศูนย์ แล้วกันนะครับ ลองซื้อดู เฮ้ย เสียงมันคนละแบบหรือเปล่าเนี่ย ดูเหมือนที่ปัดน้ำฝนมันจะไม่นี่นะ เวลามองข้างนอกอะ เออ เวลามองข้างนอกบั๊กครับ ปัดน้ำฝนบั๊กนะ แต่ด้านในใช้ได้ปกติ โอเคเนาะ น่าจะใช้ได้ละนะฮะ เสียงเครื่องตัวนี้เหมือนจะดุกว่าเดิมหรือเปล่านะครับผม <laughs> เนาะ น่าจะเหมือนกันนะผมว่าไม่ต่างกันเลยนะฮะ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าหากว่าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้านะครับผม วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบายครับ อ้าว แตรไม่ดัง <laughs> แตรไม่ดังครับคุณผู้ชม จบแล้ว